จะห้อย หนึ่งครับ
ไปจูงให้นั่นให้มันเด้อรถน่ะออกเมียบ้าน ไอ้อ้ายเฮ็ดแผลให้ก่อน
จับตึกแอลกอฮอล์
เป็นน้ำเกลือครับน้ำเกลือ
บ่ถูกยาก
มีเสียบได้จากน้อย
มันเล่งอันเอาถ้อยมันมาหับน้องมันเล่งรถผ่านที่ผู้น้องอ่ะ มันได้ลง อยู่ตีนได้แตก
เป็นอย่างไร รถล้ม งูหนองบู
แตกมันฉีก
เจ็บตาย
ว่ามันรถ
เจ็บแล้วมันดิ้นจนนาเลี้ยงเริ่มเติมมันหันมานั่งดมยาค่อยไข้เนี่ย
รถมีพรบบ่
รถ นี่อยู่ครับต้องไปทำ
เลี้ยงไข้กินอบตก็บอก
ถามแม่ดิเด้อมีพรบบ่
เขาเจ้ามาส่ง
ใช่พรบรักษา
แม่
ฮะ
รถมีพรบบ่
นี่อยู่
นี่เนาะ ขาดบ่ครับพรบขาด
ตัวนี้ปไปหาดู
พรพรบขาดบ่
ก็ขาดเพราะก็เฮ็ด
ละเอียดว่าล่ะ บ่ได้เยอะครับ
เอาเด้ปลาจีนออกมาข้าง เปิดหลัก
ของน้องนิ่งนะพ่อค่ะเรารอเด้อปล่อย
ใช่
มันมันเปิด เดี๋ยวที่อื่นมีบ่
ย่านไทยซักกำลังเข้าบ้านเลย
แม่งอยากเบิ่งก็ได้ ยันแม่งอยากเบิ่งจังแนวได้ ตรงนี้เลยนะครับ ไปเรียนประกาศโอ้
คือประกาศก็เป็นอะไรว่า ของเขามียังก็ที่จะติด
มีตีนกับมือครับ ตอน
ไปแบบมือเก็บ แกแบบไหนดอกถ้าอยากเรื่อง
ตอน ตอนรถสีลม ก็คิดอยู่ครับว่าสิให้ได้แทนหน่อยจะลอง
เออเขากับแต่เบียกแต่ยังเสียมันชะลอนะ
มันก็จะมันบ่ชะลอครับมันคันเร่งค้างครับ
โอ้เขาเรียกข้างมันปืดเลย
แม่นครับ
มันมันข้างอยู่จุดใดเนี่ย
คุณน้องผมครับ
โอ้
อันนี้เขามาส่ง
มันนี่ก็โอ้
เอาอะไรคะแบบนี้ก็ได้เลยค่ะ
อ่าเจ็บเจ็บความเจ็บยังหลายเท่าไหร่ลูกให้อยู่ของเขากับมันเนี่ย ว่าเป็นไปที่เนาะ
เป็นยังแสดงว่าลูก
คันเร่งค้างครับ โอ้ใครอยู่ที่รีบว่าลงคู่น้อง
แล้วก็ภาษาคู่น้องในน้องน้ำเดียว
หมายถึงว่าได้
คู่น้องบุ
ให้บุญหลวงลงคู่น้อง
ถ้าเจ้าได้แก่มาส่งหนามืด
ไปตรงนั้น
โอ้ยอัน
ตากับว่ามืดเพราะก็มืด
ไปไปไปล่มมาจากที่อื่นบ่ครับ
ค่ะเอายาดมให้ไปฟื้นได้บอกว่าอะไรมันดิ้นไหล
แม่นครับอันนี้เขามาส่งครับ
เตรียมพรบกับบัตรประชาชนไว้เด้อ เจ้าที่เพิ่นมาต้อง
ว่าลูกคุณคุณหา
ล้มเองว่ะ ไม่มีคู่กรณีเนาะ
พ่อจังซี่ คือมาไว้ พ่อไป
อันนี้เป็นแผล
พ่อ
สี่
ตีห้าจนฮอดตีห้ามือใหม่ก็บ่มา
เป็นห้าครับ
ห้า ยังผู้ปกครองยัง
แจ้งแล้วครับ
ขยับได้ไหมนี่
ไปเก็บนิ้วนาง
เจ็บนิ้วนาง
ไอ้ที่ขาดอ่ะ
ไปโรงพยาบาลไหนคะ
พูดมากหลายคน
เอาเท่าไหร่คะ
ก็ตรงนี้ก็ไม่ติด
มันไม่มี
สี่
หน้ามันไป
เอาลบทางก่อน คนไม่ใจละ
คนมาบอกผู้น้องผู้ใจ
เก็บใจเนี่ยละลูก
ทั้งหมด
มาค่ะ มาเที่ยวนี่ใช้สิทธิ์ต้องขอ
ใส่ชีสจ้ะใส่ เลี้ยงเลี้ยงใส่
รถเข้ามีของมายังมีของเพิ่ม
ไปหมองนึงหาหมองนึง ไม่ไปวะ เฮ็ดแล้วก็แล้วตัวเนี่ย
ไปไปเช็คดีกว่าค่ะ
ฮะ
ไปโรงพยาบาลดีกว่า
เจ็บอยู่หน้าอยู่
อยู่นั่งอยู่นั่นวะ เออเออ
บ่รู้ว่าเล่าหรือเปล่า
ขยับได้ไหมครับ
ได้
ถ้าเกิด
รอบปวดครับ
บ่ไป
เช็คต้องเช็คลงมา
บอกว่าบ่ไป วัด
เฮ้ยระวังมันข้างเด้อ
ข้าง
ระวังมันข้างอยู่ ระวังมันอันนี้ใส่เกียร์ซีอยู่ เอามันไปได้อีกอะ
อยู่ที่ทางสามพร้าว
ครับผม ตามหาครับคุยได้ยินวิทยุว่าตีรถกลับมา
อยู่เมทาเหมือนกัน